สี่แต้มครับเช้านี้ ดำจัดให้ครับ ซิงสิบสี่หลังครับมื้อนี้ ทุกเทียใส่เนี่ยใส่สามหลัง ไม่ค่อยได้ใส่ครับมื้อนี้สิบสี่หลัง สี่แต้มครับ รูดสองหลังครับบ่ถึก รูดสามหลัง มันห้อยดินหลุดไปนะถอยไป นกเมียสามครับนกผู้หนึ่ง ตัวผู้นกคุดด้วยครับ มีนก มีนกลูกนกตัวหนึ่งลูกนกเมีย ผู้สามครับเฮ้ยผู้หนึ่งเมียสาม อ่าตามลูกเร็ว นี่ครับนี่ ดำ หมานครับครับมื้อนี้ หลังจากสามมือเลย สองมือแล้ว ว่าได้ตัว